เปลี่ยนสายพานสคุปปี้i ปี 2019 EP ที่ 2 ครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาเริ่มทำการประกอบกันเลยนะ เรื่องของเม็ดตุ้มนะในแต่ละรุ่นน้ำหนักมันไม่เท่ากันถ้าเราใส่ผิดแน่นอนอัตราเร่งมันจะไม่เหมือนเดิมนะ ถ้ามันสึกเป็นเหลี่ยมมาก เวลาออกตัวมันก็จะอืดกินน้ำมันนะทุกท่านนะ แล้วก็จะมีเสียงดังก๊อกๆด้วยนะ ถ้ามันเป็นเหลี่ยมเยอะก็แล้วกันนะ ให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนออกนะ ทีนี้ในเรื่องของเม็ดตุ้มนี้นะในเคสนี้เราไม่ได้เปลี่ยนออก เพราะว่าเราไปเบิกมาได้เฉพาะตัวสายพานแท้ส่วนเม็ดตุ้มเขาบอกว่ารุ่นนี้ไม่มีว่างั้นนะ ไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนเลยเขาว่างั้นนะทีนี้ถ้าเราไปซื้อเม็ดตุ้มเทียมน้ำหนักมันก็ไม่ได้อยู่ดีอะนะ16 กรัมหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าเม็ดตุ้มสคุปปี้i ปี 2019 เนี่ยน้ำหนัก100 กรัมนะน้ำหนัก100 กรัมก็คือ6 เม็ด6 เม็ด รวมกันได้100 กรัมนะทุกท่านนะก็ไปคำนวณเอามันจะตกเท่าไหร่เม็ดละเท่าไหร่170 180ก็ว่ากันไปนะครับทุกท่านนะ ทีนี้ในขั้นตอนของการประกอบนะครับเวลาเราประกอบก็ด้านที่เป็นพลาสติกครอบด้านที่เป็นพลาสติกครอบเนี่ยให้ใส่ในทิศทางทวนเข็มนะด้านที่เป็นพลาสติกครอบให้ใส่ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา นะครับทุกท่านนะมันจะมี2ด้านอยู่นะครับสำหรับเม็ดตุ้มนะซูซูกิกับ Honda ประกอบเหมือนกันเลยให้เอาด้านที่มีพลาสติกครอบใส่ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับทุกท่านนะก็ตามนั้นเลยนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มทำการประกอบนะครับในชุดสายพาน เราจะเริ่มทำการประกอบนะครับ ชามใบพัดกันก่อนเลยแต่ในส่วนของเรื่อง การบำรุงรักษาการถอดแยกชิ้นการประกอบชามสไลด์นะพูดถึงชามสไลด์หรือว่าผู้เล่หลังก็เอาไว้ตอนหน้าก็แล้วกันนะครับทุกท่าน บูทตัวนี้นะครับอย่าไปทาจระบีเยอะนะเอาน้ำมันลูบๆพอมันมีความชื้นก็พอนะครับเดี๋ยวมันจะไปทำให้ สายพานมันลื่นนะครับทุกท่านอย่าไปใส่เยอะอย่าไปทาจระบีนะครับเอา แตะๆเบาๆนิดนึง แล้วก็ลูบให้มันมีความชุ่มชื้นก็พอนะครับทุกท่านเวลาประกอบก็ประกอบเข้าไปตามนี้เลยนะทั้งประกอบทั้งเม็ดตุ้มนะครับดันเข้าไปที่สำคัญอย่าลืมใส่แหวนตามเข้าไปด้วยนะมันจะมีแหวนตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับอยู่หลังชามเม็ดตุ้มนะใส่เข้าไปเลยนะอันนี้เป็นสายพานแท้ที่เราไปเบิกมาจากศูนย์นะทุกท่าน ในวันที่เราไปทำการเบิกนั้นต้องเข้าใจนิดนึงว่าเม็ดตุ้มตรงรุ่นมันไม่มีเราก็เลยได้มาเฉพาะสายพานนะครับเราได้มาเฉพาะสายพานจริงๆนะครับทุกท่านนะเราก็จะเปลี่ยนแค่สายพานใช้เม็ดตุ้มเดิมทีนี้ ในการประกอบนะในการประกอบแบบที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้การประกอบแบบที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้คือการประกอบที่ไม่แนะนำเลยไม่แนะนำเลยถ้าไม่ใช่ช่างนะไม่แนะนำเลยนะ เวลาประกอบเนี่ยสายพานตัวหนังสือนะตัวหนังสือที่สายพานเราจะต้องอ่านได้ตามปกติไม่ใช่ว่าไปกลับหัวตัวหนังสือนะอันนั้นถือว่าผิดด้าน ทีนี้ สายพานเนี่ยถ้าเราใส่ผิดด้านมันจะมีผลอะไรไหมก็สายพานออกแบบมารับแรงกระแทกด้านเดียวมารับแรงดึงแรงกระชากด้านเดียวก็มีโอกาสขาดนั่นแหละนะการประกอบแบบนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้ถือว่า ใช้คำว่าประกอบผิดก็ได้นะถ้าเป็นบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่ช่างเนี่ยประสบการณ์น้อยไม่อยากให้ใช้วิธีนี้ไม่อยากให้ใช้สูตรนี้ในการประกอบเลยเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการขันบีบชามหน้า พอเราขันบีบเข้าไปปั๊บมันจะไปบีบสายพานโอกาสที่สายพานจะแตกจะร้าวข้างในมันมีสูงนะครับทุกท่านนะตรงนี้ไม่แนะนำให้ใช้เทคนิคนี้ในการประกอบนะครับทุกท่านนะแต่นะครับก็อย่างว่าแหละนะครับถ้าเป็นช่างก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เพราะว่าเขาทำทุกวันเขาจะมีวิธีการบีบให้สายพานมันตกร่องเขาจะมีวิธีการดูว่าชามใบพัดชามใบตุ้มมันบีบสายพานหรือเปล่าเขาจะมีเทคนิคการดูนะ ทีนี้นะครับเราจะประกอบให้ สูตรง่ายๆสูตรที่ถูกหลักก็แล้วกันนะครับ เวลาใส่สายพานก็อย่างที่บอกแหละตัวหนังสือนะก็เอาให้ มันอ่านได้ตามปกติไม่ใช่ว่าไปกลับหัวกับหางแหวนตรงนี้นะแหวนตรงนี้ใส่เข้าไปก่อน นะครับแหวนตัวนี้นะครับอย่าลืมใส่เข้าไปตรงนี้นะใส่เข้าไปก่อนนะมันจะมีแหวนรองเหมือนของ Mio Fino นะครับสคุปปี้ i ปี 2019 เอาสายพานคล้องเข้าไปแบบนี้ เอาสายพานคล้องเข้าไปแบบนี้เลยนะ ทีนี้ก็ใส่ชามใบพัดเข้าไปดันชามเข้าไปให้ลึกดันชามเข้าไปให้ลึกฟันเฟืองมันจะโผล่แล้วเราค่อยใส่เฟืองสตาร์ทเฟืองสตาร์ทเนี่ยเอาสวมเข้าไปมันจะต้องล็อกกันกับฟันเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ใส่แหวน1ตัวนะแหวนเมื่อกี้แหวน1ตัวแหวนบางตัวเล็กนะครับแล้วก็อย่าลืมนี่น็อตเบอร์24ในขั้นตอนของการประกอบนี้ จะใช้น้ำยาล็อกเกลียวอยู่แต่ผมอาจจะบังๆไว้สักนิดนึงนะเพราะว่า น้ำยาล็อกเกลียวผมเคยทำคลิปไปแล้วน้ำยาล็อกเกลียวโดนมือแล้วทีนี้ช่องถูกแบนไปพักใหญ่เลยนะครับทุกท่านนะก็ ใครไม่ทำคลิปก็ไม่รู้หรอกนะว่าตรงไหนผิดไม่ผิดนะทีนี้เราก็ บีบผู้เล่หลังของสายพานก็ประกอบเข้าไปตามนี้นะครับทุกท่านมันก็เป็นเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ให้เราสามารถนำไปใช้กับรถตัวเองได้นะตรงนี้มีแหวนหนึ่งตัวนะ ชามหลังก็เรื่องของชามหลังก็ยกยอดไปตอนหน้า EP หน้าก็แล้วกัน นะครับยกยอดไป EP หน้านะ ทีนี้ ก็หยอดน้ำมันลงไปก็หยอดน้ำมันลงไปนะโอ้ยไม่ใช่น้ำมัน น้ำยาล็อกเกลียวนะครับน้ำยาล็อกเกลียวนะครับทุกท่านก็หยอดลงไปก็แล้วกันนะครับกันน็อตคายนะแล้วทีนี้เราก็ขันเข้าตามปกตินั่นแหละไม่ต้องไปตึงมากเพราะว่าไอชามหลังเนี่ย ขันมากน็อตเกลียวมันมักจะรูดนะส่วนชามหน้าเนี่ยโอ้โหคนถอดรอบหน้าเนี่ยโอ้งานเข้าเลยแหละนะถ้าขันแน่นๆเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกไปเราเคยเจอคลิก ต้องใช้บล็อกลมจากร้านของรถใหญ่ถอดออกนะหมดลมไป3ถังขนาดถังลมขนาด200ลิตรนะถึงจะยิงออกนะครับทุกท่านถึงถอดน็อตออกได้นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับทุกท่านนะ ก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมว่าทิศทางของการใส่สายพานเนี่ยถ้าเราใส่ผิดมีโอกาสสายพานขาดได้นะครับเพราะว่าสายพานออกแบบมาให้รับแรงบีบแรงกดจากด้านเดียวแล้วก็แรงกระชากแรงดึงจากทิศทางเดียวนะครับทุกท่านนะใส่ตัวหนังสือให้อ่านได้ถ้าเป็นของ Honda ถ้าเป็นของ ยามาฮ่าใส่ตามหัวสอนเลยหัวสอนชี้ไปทางด้านหน้านะครับทุกท่านก็ใส่เข้าไปตามนั้นเลยนะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ใน EP หน้าในตอนหน้าเดี๋ยวเราไปทำการ แยกชิ้นบำรุงรักษาชุดชามสไลด์หลังกันดีกว่าครับพบกันตอนหน้าครับเพื่อนๆ